ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คลิปต่อเนื่องจากที่ต้นกล้วยงาช้างที่มันล้มไปวันนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เหง้ามันมา หน่อมันเยอะมากเลยครับ แล้วผมก็จะมาทำการผ่า แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยผ่าเหง้าที่มันมีหน่อเยอะๆขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ หน่อมันเยอะมากเลยครับ ดูสิครับ เต็มเลยครับ ไม่รู้ผมจะเริ่มตรงไหนดี หน่อมัน เยอะเยอะมากเลยครับ ครับ ไม่รู้จะผ่าแบบไหนครับ ใครมีประสบการณ์ในการผ่ากล้วยงาช้างนะครับ หน่อมันเยอะจริงๆเลยครับ ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ก็ยังไม่เคยชิมนะครับ เมื่อคลิปที่แล้ว ผม ตัดเครือมันออกมานะครับ เพราะว่าต้นมันล้มนะครับ พายุมา ยังไม่สุกเลยครับ เดี๋ยวจะทำการผ่าดูนะครับ ว่ามันจะได้กี่หน่อ แต่ว่าผมว่าได้เยอะมากเลยครับ เพราะว่ามันผมว่าไม่ต่ำกว่า50นั่นเอง ดูครับ ครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก่อน <laughs> งงเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผลของมันนะครับ กล้วย เนี่ยนะครับ
ที่ชื่อว่าไอ้ไข่ลูกโบราณ ลักษณะเป็นหัวจุกนิ้วไหว้
อันนี้ครับผมห้อยไว้
ลูกทองเลี่ยมสีเค
นะครับ มันได้ 10
ลายโบราณ ระดับเพชรสวิต
มันได้10ลูกนะครับ
ลูก4 นิ้วพร้อมกับจี้มงกุฎไอ้ไข่ลูก
ก็ลูกใหญ่อยู่นะครับ ลูก ใหญ่มาก ครับ
จี้ไอ้ไข่ ลูกทองเลี่ยมสีเคลายโบราณ ระดับเพชรสวิตมูลค่า 990 บาท
เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยครับ เดี๋ยว รอดูในคลิปต่อไปครับ